เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับกันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับผมและวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ลูกบาศก์ ครบแล้วนะครับก็คือครบหมดอายุไขนะครับผมจะหมดเวลาแล้วนะเหลือสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลูกบาศก์ที่ผมเก็บมาหนึ่งเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะฮะสามสิบวันนะครับ ก็จะมีลูกบาศก์ครอบครัวนะครับห้า ห้าสัปดาห์นะครับก็คือห้าลูกนะครับเลเวลสิบนะครับผมนะฮะแล้วก็ลูกบาศก์เพชรทั้งหมดเลยนะครับได้จากการบิงโกได้จาก login ทุกอย่างกิจกรรมเกือบทุกอย่างเนี่ยที่เป็นลูกบาศก์เพชรอันเนี้ยนะครับอืมนะครับก็ได้ประมาณสามสิบห้าลูกนะครับแล้วก็ลูกบาศก์ครอบครัวห้าลูกนะครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเปิดกันนะครับดูว่า ทั้งหมดเนี้ยเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับการเก็บมาหนึ่งเดือนนะครับโอเคแต่ก่อนจะไปทำตรงนี้กันนะผมขออนุญาตยังไม่จบกับออฟตัดการนางฟ้าแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่ามันมีตรงนี้ครับมีขายครับนะฮะ อ่าตรงนี้นะครับซื้อมาเลยเพิ่ม rate นะเพิ่ม rate อ่ะมันจะมีตัดการนางฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูขอซื้อก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้นะ หกสิบเก้าบาทนะครับโอเคจัดไปเลยนะครับ อ่ะ จะได้เอามาใส่กับหมวกไทเทโจมตีได้นะครับบอกใหม่นะครับผมเออครับผมยังหาตัดการไม่ได้นะครับจากคลิปเมื่อวานที่ดูไปนะครับเห็นไหมฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรผมไม่ได้การนางเอยไม่ได้ตัดการนางฟ้าเลยนะครับ นะครับผมก็ทำสุดตัวแล้วนะทุ่มสุดตัวแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับโอเคนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการเติมนะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่หลายๆคนก็เติมไม่ได้บ้างได้บ้างนะครับแล้วแต่ดวงนะครับผมอืม โอเคฮะนี่ครับเพิ่มเลยเอาเอาหาย อ๋อต้องใส่มันเข้าไปในกล่องข้อความครับแต่ไปดูแป๊บนึง นี่ครับอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่โอเคครับต้องมารับวันนี้ก่อนนะครับตามตามคลิปที่เห็นเลยนะนะครับ อย่าลืมนะฮะมารับในกล่องข้อความก่อนนะครับผมอ่ะมีการ์ด หนึ่งครับแป๊บนึง กดผิดกดผิดนะลวนลวนลวนนะครับมันไม่ลวนหรอกมือผมลวนเองนะครับกดเร็วไป โอเค นี่นะครับ เอาไหนวะเพิ่ม rate ไหนอ่ะรับมาแล้วอ่ะ เอา ไปไหนอ่ะ ค้างเต็มเหรอ ไม่น่าใช่นะครับเอามันไปไหนอ่ะ เดี๋ยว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  มันเข้าแล้วนะเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงรวมใช่ไหม อ่าเราต้องกดตัวนี้ก่อนเช็ค นี่ครับอ๋อคืออันนี้แหละนะครับงั้นถูกแล้วนะครับ ผมไม่เห็นคำว่าเพิ่มเรทมั้ง นี่นี่อันนี้แหละนะครับถูกแล้วถูกแล้ว งงนิดนึงนี่ครับเห็นไหมมี เอ่อเต่า double สามสิบเปอร์มีตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอืมก็มีออฟหลุมดำนะฮะโอเคอ่าดูครับเดี๋ยวดูว่าได้ตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับอันนี้นะครับไป โอเคฮะขอละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขอละขอละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ หลุมดำมาไง เอ้ยนะครับแล้วมันให้ซื้อครั้งเดียวด้วยดินะครับ ไหนดูดิ เติมก็แล้วนะแม่งไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันให้ครั้งเดียวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวันละครั้งหรือเปล่านะครับ จะได้ว่ะนะครับอืม โอเคนะฮะ ไหนเราทำคลิปเปิดลูกบาศก์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะนี่นะครับ จัดไปเลยแล้วกันนะครับคลิปเปิดลูกบาศก์ ผมแถมอันนี้ให้ให้แล้วกันนะครับให้คนดูได้รับชมกันนะครับ สามสิบห้าบาทเนาะนะครับอืม คือก็ดูว่าในลูกบาศก์จะมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคผมขออันเดียวนะขอเพชรแล้วกันนะครับอืม โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะ มา ไหนอยู่ไหน ซื้อแล้ว ซื้อแล้วอยู่ไหน น่าจะอยู่ในกล่องข้อความนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บนึงแล้วกันนะครับ มันน่าอยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะครับโอเค นี่ไงโอเคมาแล้วครับครบรอบแปดปีครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่า ได้อะไรนะครับผมลุย ปึ๊บ ปึ๊บคืออะไรเอ่ยลูกบาศก์เติม โอ้โหมันให้เลือกนี่หว่า ออฟพิเศษอันนี้มันไม่มีตัดการ์ดชัวร์เลย นะครับ แป๊บนึงนะพิเศษแสงเกียรติยศอ่าเลือกครั้งหน้าแล้วกันนะฮะแป๊บนึง อ่าผมขอไปดูก่อน พิเศษอันนี้มัน มันได้อะไรบ้างนะครับ แป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน อืมก็ต้องมีอันนี้แหละนะครับอันนี้มันไม่มีตัดการ์ดว่ะ เออนะครับ มันไม่มีตัดการ์ดเลยดิเซ็ง ออกเกาะแปดสิบห้าก็ได้นะ เออ ผมลองรวมดูอีกทีแล้วกันนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้ว กดผิดอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ยอมแพ้อะไรมันนะก็สู้ต่อไปครับ เอาไอ้ห่า ยังไม่ได้รับมาเลย <laughs> งงอะไรไม่รู้ อืมไม่เอาแล้วกันนะมันไม่มีตัดการนะครับเอา เพชรแล้วกันนะ ตัวละครสุดฮิตผมว่าได้เกลือชัวร์ <laughs> ผมเอาเพชรดีกว่าบัฟห้าวันนะครับเออนะครับ นี่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนอ๋อมันให้เลือกห้าชิ้นเลยครับมันไม่ใช่ว่าเลือกอย่างใดอย่างเดียวนะครับโอเคก็จัดไปเลยแล้วกัน เพชรสองร้อยนะครับประมาณนี้เปิดปั๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็อ่า ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนนะ แป๊บนึงนะครับใช้เวลาเลื่อน ของมันเยอะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ลูกบาศก์ในคลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็ไม่ค่อยมีอะไรละ นี่ฮะโอเคเปิดเลยครับผม สิบแพ็คสุดฮิต ไว้โมฮุนอีกแล้วโอ้โห ได้บ่อยละเมื่อกี้ข้างล่างครับดูว่าได้อะไร ปาก ปืนฟองสบู่ หมี นะครับไอหน้าหมี <laughs> มาทำไมไม่อยากได้นะ อันนี้เพชรยังไม่รับแล้วกันนะฮะโอเคจบแล้วครับมาแต่เรามาเริ่มรับลูกบาศก์กันเลยแล้วกันครับสรุปว่าออฟตัดการทางฟ้ายังไม่ได้นะครับอืม โอเคอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดจากลูกบาศก์เพชรก่อนนะครับเดี๋ยวผมรับมาก่อนนะนะครับโอเคครับก็รับมาเรียบร้อยนะครับสิบลูกนะครับโอเคเราเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ ไปลุยเลยครับ เท่าไหร่สามสิบนะโอเคครับจัดไป มีสองร้อยไหม สองร้อยห้าสิบครับโอเค ฮึบฮึบห้าสิบนะฮะโอเคมีไหมสองร้อย ขอสักสองร้อยเพชร สามสิบโอเคเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผม มาลุยครับ สิบลูกแรกออได้สักสามสิบนะฮะโอเค คิดว่าจะถึงหมื่นไหมนะครับหมื่นเพชรคิดว่าได้ไหม แบบว่าให้กลับมาสามหมื่นเพชรเหมือนเดิมนะครับเออ ผมหมดกับออฟตัดการ์ดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตัดการ์ดด้วยนะครับโคตรเซ็งเลย หมดไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรอะโอ้โห สุดจัด เกมทำไมมันให้ยากจังเนี่ยออฟตัดการ์ด ช่วยไปบอก จี เอ็ม ได้ไหมบอกทีมงานว่าเออเอาออฟตัดการ์ดมันง่ายๆหน่อยเนี่ยมันเกินไปนะหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรนี่ไม่ได้นะครับซื้อก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับมา ลุยต่อครับโอเคครับก็สิบลูกชุดที่สองนะครับผมโอเคเปิดเลยนะครับ มา ลุยครับ จะได้ไหมสองร้อยเพชรอะไรเงี้ย เจ็ดสิบนะครับโอเค ฮึบ สามสิบนะฮะโอเค ฮึบ เจ็ดสิบ จัดไป ยาวไปครับ โอเคห้าสิบเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะครับเพราะว่าแบบ เออ เสียงเกมมันเบาไปอะไรอย่างนี้นะครับเปิดต่อถ้าเกิดเสียงเกมดังไปนี่ก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมพยายามปรับให้แบบว่าคลิปมันสมดุลนะครับอืม อันนี้ผมลองรีเกมให้ดังขึ้นนะครับประมาณนี้เอาลองดูนะครับว่าดังไปไหมอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสามสิบนะฮะ สามสิบแล้วนะครับ เจ็ดสิบโอเคครับ ตัดไป มา คือ สองร้อยโอ้โห ลูกบาทเพชรสองร้อยครับทุกคนนี่โคตรดีเลยครับมาแล้วสองร้อยครับ โอเคครับสามสิบโอเคเลขสวยสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปรับลูกบาศก์เพิ่มครับผมโอเคครับก็ สิบลูกชุดที่สามนะครับก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าสามสิบลูกแล้วนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบาศก์พิเศษหน่อยนะครับอ่าอาจจะเป็นว่าหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับประมาณนี้ลูกนี้นะครับเพราะว่ามันเปิดได้เลยครับมันไม่ต้องใช้เพชรเปิดนะโอเคก็เปิดเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน ได้ไหมหนึ่งร้อยครับขั้นต่ำโอ้โหอ่า อ่ะโอเคครับมาลุยครับ ลุยฮะจังหวะนี้ได้ไหมสองร้อย จะมีสองร้อยอีกไหมอ่ะ นี่ถ้าเกิดได้ลูกละสองร้อยทั้งหมดนะบอกผมโคตรรวยเลยนะครับผม มีสามสิบลูกก็ เอ่อสามหนึ่งสามสามสองหก หกพันเพชรอะครับผมนะฮะ เออได้หกพันเพชรเลยอะ โอเค เปิดต่อเปิดต่อ ได้ไหมสองร้อยสองร้อย ห้าสิบว่ะ โอ้โหสามสิบขั้นต่ำนะครับผม สามสิบอีกแล้วนะไม่เอาดิเอาขอสองร้อยไม่ได้เหรอ นะ นะร้อยหนึ่งโอ้โหชื่นใจครับผมร้อยหนึ่ง อ่ะเรียบร้อย cover หมด <laughs> cover หมดครับทุกคนแป๊บนึงนะขอรับ cover ก่อนนี่ผมมีสำรองนี่ครับเพราะว่านะผมมีเพื่อนๆนะช่วยช่วยนะครับช่วยเยอะนะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากที่คอยส่ง cover ให้นะครับผมนะ ยังไงก็รับมาเลยนะครับ เรียบร้อยส่งไปเลยครับ cover นะส่งกลับไปเลยครับ เกลี้ยงนะฮะ เอาละลุยต่อได้อีกห้าสิบลูกครับสบายๆนะครับผม โอเคเปิดเลยแล้วกันนะ สามสิบโอเคอ่ะจะรับลูกบาศก์เพชรต่อแล้วกันครับโอเคครับก็อันนี้เป็นห้าลูกสุดท้ายนะครับของลูกบาศก์เพชรนะครับผมนะฮะก็เราก็ทำการเปิดไปเลยนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นสามสิบห้าลูกนะอย่างที่บอกไปนะครับโอเคฮะมาลุยครับห้าลูกสุดท้ายได้อะไร นะครับได้สองร้อยไหม ร้อยหนึ่งเจ็ดสิบก็ได้นะครับผมอืมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยสามสิบโอเค โอเคครับปึ๊บปึ๊บสามสิบอีกแล้ว สามสิบนี่จะแบบว่าได้บ่อยมากนะเป็นขั้นต่ำนะครับ บางเดือนนี่ผมเปิดได้ประมาณ สี่พัน เลยนะ สี่พัน กว่าบาทนะครับไอ้ สี่พัน กว่าเพชรนะครับก็มีนะครับ โอเคฮะต่อมาครับก็เป็นลูกบาศก์ครอบครัวแล้วนะครับรับมาเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือลูกบาศก์ครอบครัวเลเวลสิบนะครับผม มีโอกาสได้ลูกละ หนึ่งพัน เลยนะครับสูงสุดนะครับมีโอกาสได้ถึง หนึ่งพัน เลยนะนะครับ วิธีการก็ต้องใช้น้ำยาเปิดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่ครับผม นี่นะครับเปิดไปเลยครับนะฮะน้ำยาดูได้ตรงนี้นะผมมี ห้าพัน กว่านะครับนะฮะ น้ำยานี่คือตรงนี้นะครับดูได้ตรงนี้เลยนะมันจะเพิ่มทำให้ลูกบาศก์เนี่ยนะครับ ออกของดีมากขึ้นนะประมาณนี้นะครับผมก็วิธีการได้มาเนี่ยก็ได้จากรางวัลทั่วไปภารกิจอะไรพวกนี้เลยนะครับเขาก็จะมีแจกให้ตลอดนะเกมนะเก็บได้สูงสุดนี่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะน้ำยาเนี่ยใช้กับพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ผมแนะนำให้ใช้กับลูกบาศก์ ครอบครัวพอนะครับหรือว่าลูกบาศก์แตงโมนะฮะลูกบาศก์ ลูกบาศก์แตงโมลูกบาศก์มรกตอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าได้มานะให้ใช้น้ำยาเปิดนะแต่ลูกบาศก์เพชรธรรมดานะครับไม่ไม่แนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับผมโอเคอ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมา ลุยเลยครับลูกแรก สองสามร้อยครับผมถือว่าโอเคนะถือว่าดีครับอ่ะนี่จะเปิดมาเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ลูกที่สองครับลูกบาศก์ครอบครัวนะครับผม ได้ไหมได้ไหมพันเพชร พันเพชรอุ้ยโอ้โห ห้าร้อยหกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบโอเคถือว่าอันนี้ดีนะดีดีเลยครับดีเลยนะครับได้หกร้อยห้าสิบนะโอเคต่อครับลูกที่สามนะครับฮึบฮึบ หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยครับผมโอ้โหเซ็ง สองร้อยลูกลูกที่สี่ครับลูกที่สี่มา ได้ไหมได้ไหมอันนี้คือได้ลูกอมดาวด้วยนะครับมันก็เป็นอีก หนึ่งวิธีนะที่จะได้ลูกอมดาวนะครับแล้วก็ได้ทองนะครับเห็นไหมลูกอมดาวก็ให้เยอะนะครับลูกบาศก์ครอบครัวนะครับ อันนี้ได้สามร้อยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ทีก็รอรอลูกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับนิดนึงนะอีกประมาณสิบสี่วินะครับ ก็ถือว่าเยอะสุดนะนะครับหกร้อยห้าสิบเพชรนะถือว่าเป็นลูกบาศก์ที่ผมได้ได้เยอะนะนะครับผมยังไม่เคยเปิดได้ หนึ่งพัน เลยนะครับก็ใครที่เปิดลูกบาศก์ครอบครัวได้พันเพชรนี่ก็ออกมาโชว์ตัวหน่อยนะครับผมเอามาคอมเมนต์โชว์หน่อยนะครับว่าได้นะครับ โอเคนะฮะมาลุยครับ ลูกสุดท้ายได้ไหม ฮึบ สามร้อยครับผมโหแต่ว่าลูกอมดาวได้ สามพันเลยนะนะครับลูกอมดาวไม่ใช่น้อยๆนะนะครับสามพันเลยนะครับผม ถือว่าโอเคครับแต่ใจอยากได้เพชรอย่างเดียวนะครับเพราะเพชรแม่งคือในเกมนี้มันคือพระเจ้านะครับทำได้ทุกอย่างกับเพชรนะครับ โอเคฮะก็ถือว่าไม่ถือว่าคุ้มครับเพราะว่าได้รวมดาวเยอะพอสมควรนะครับก็ตอนนี้เพชรก็ขึ้นมาเป็น สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับจากเดิมเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะนะครับ ใครที่ใครที่จำได้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันว่าจากเดิมผมได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ เปิดนอนทั้งหมดอ่ะขึ้นมา สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับได้เท่าไหร่นะครับก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็แถมอีกนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะรับเพชร ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ดูว่าได้เพชรเท่าไหร่เจ็ดร้อยครับ บวกไปอีกเจ็ดร้อยนะครับก็ได้จากการ สุ่มการ์ดไอปิดการ์ดการ์ดมานะครับการ์ดเสี่ยวลี่มานะครับผมอืมแล้วก็ภารกิจนิดหน่อยครับประมาณนี้นะโอเค โอเคครับเอาไปดูกันดีกว่าเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะโอเคก็ได้อยู่ครับเอาไว้ปิดเบนซ์ต่อไปนะครับผม โอเคทีนี้ก็หมุนลูกบาศก์ธรรมดาละอ่ะอันนี้อันนี้มันไม่รับเข้ามาวะ เออรับเข้ามาเลยนะครับ มีลูกบาศก์ธรรมดาไหมนะครับ เช็คก่อนแป๊บ ลูกบาศก์ลูกบาศก์ โอเค นี่ครับลูกบาศก์เพชรธรรมดาเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้น้ำยานะครับมันเปลือง นะครับ มีเยอะซะด้วย นี่ครับผมก็หมุนธรรมดาไปครับนะลูกบาศก์นะครับไม่ต้องไปใช้น้ำยานะครับมันเปลืองนะครับผมอืม โอเคมันก็เปิดธรรมดามันก็มีโอกาสติดให้เห็นไหมนะผมเปิดธรรมดานะเมื่อกี้นะครับก็มีโอกาสติดน้ำยาให้เห็นไหมนะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องใช้ครับใช้เฉพาะลูกบาศก์พิเศษพอนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย